ใสมิกแม็กนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ฟีนิกซ์เนาะ
ครับผม
เราย้อนกลับไปได้ไหมฮะไม่ถึงนิดเนาะ เรารู้จักกันตั้งแต่มิกแม็กเนี่ยพี่รู้จักมิกแม็กตั้งแต่เขาอยู่ม.4 เนาะ
เฮ้ยตอนนั้น
ม .3 ม.4 ขึ้นม.4
ที่พี่พลมาคุยนี่คือพี่ปมสองด้วยซ้ำ
ใช่ ยังไม่ Full Step ด้วยยังไม่นู่นนี่นั่นเลยนะครับยังไม่
ยังไม่รู้ถวยเราด้วย
Road to Idol เส้นทาง มาตลอดเลยเอาพูดถึงเส้นทางมิกแม็กในช่วงของ Road to Idol แกงส้มได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับอ่ะอันนี้มิกใช่ไหม
จริงๆแม็ก
เอาแม็ก แม็กมิกโอเค
จริงๆนี่ต้องบอกว่ารู้จักพี่พศตั้งแต่มสองประมาณเทอมสองตอนนั้นอ่ะมี
ตอนนั้นพี่ก็17
อ๋อพี่ อายุเท่ากันตอนนั้น
17กันเท่ากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราไปดูคอนเสิร์ต Nuvo X กับพี่โปเตโต้
ใช่ อะไรสักอย่างอ่ะ
ที่โรงหนัง
นักร้องยังอยู่ไหม โปเตโต้ยังอยู่ใช่ไหมโอเคยังอยู่
อยู่ ตอนนั้นน่ะมันเป็นอีเวนท์ที่เขา co กันแล้วก็ ตอนนั้นเหมือนเราก็เจอกันที่นั่นเลยแบบเหมือนแบบพอหมดจบอีเวนต์ปุ๊บเราก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็พูดคุยกันก็ทำให้เป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักพี่พศนะครับแล้วก็พี่พศก็พาไปรู้จักกับพี่แกงส้มแล้วก็พี่สองตอนนั้นเราก็จำได้ว่าใส่ชุดนักเรียนแบบเพิ่งเลิกเรียนไปเลยแล้วก็ไปหาพี่แกง
ยังเป็นเด็ก สกูลอยู่เลย
ใช่มอต้นอยู่เลยตอนนั้น
มอต้นมอต้นนะครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนเสียงตบมือให้พี่พศหนึ่งทีด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับน้องเขามีของนะแต่ตอนนี้ถึงบอกว่า มันมีเป็นความสุขเราไม่ได้ต้องการให้มิกแม็กเนี่ยเขาพูดมาตลอดว่าเขาไม่ได้ต้องการให้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังทำแล้วมันมีความสุขใช่ไหมครับพอยุคนั้นก็ได้ทำเพลงท่าไม้ตายใช่ไหมหลายคนก็คงได้ฟังแล้วยอดทะลุมากเลยนะตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะใครดูมั้ง3 ล้านใช่ไหม เป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จแหละซีซั่นแรกท่าไม้ตายพี่สองเป็นคนทำเนาะนะครับใช่ไหมโอเคหลังจากนั้นมาจับพลัดจับผลูก็มา Full Step ตอนนั้นมันมียัง Full Step
ก็ ตอนนั้นก็ ตอนทำ Road to Idol ก็มีไปแข่ง Hot Wave ด้วยครับ แล้วก็ได้อยู่ Full Step นะ
Full Step เถิบไปนิดนึงได้ไหมไม่จะได้ไม่
ได้ได้
ตอนนั้นคือ Full Step เนี่ยก็คือประมาณมอะไรครับม.3 แล้วก็คือปีหนึ่งผ่านไปใช่ไหมครับ
มสามมสี่ใช่ใช่
ตอนนั้นก็ไม่ได้แบบประกวดอะไรใช่ไหมแค่ตั้งวงเฉยๆถูกปะ
ก็ตั้งวงเพื่อเป็นวงโรงเรียนไปประกวดที่
อ๋อมีโฟกัสมี attitude นะครับไปประกวดอันนั้นคือเวทีแรกคือที่ประกวดอะไรนะ
ใช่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  เอ่อ เวทีแรกที่ประกวดคือ
โค้ก
Hot Wave ครับ Hot Wave
Hot Wave อ๋อโอเคโค้ก Award ไม่ใช่คนละอันกัน Hot Wave นะครับตอนนั้นเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างอะ
คือก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ทำ music arrangement ได้คิดโชว์คอนเสิร์ตได้แล้วก็ได้เล่นดนตรี ต่อหน้าคนเยอะจริงๆ เป็นครั้งแรกครับ
แล้วแม็กอะครับ
จริงๆก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ยการฟอร์มวง Full Step ตอนนั้นมาแล้วก็เป็นการเจอกันที่ห้องดนตรีแบบงงๆครับเหมือน
ทำไมอะฮะ
ครูเขาตอนนั้นเราอยู่ชมรมดนตรีของม.ต้น
ครับ
แล้วก็เหมือนพี่ๆเขากำลังหาวงที่จะแข่งประกวดตามเหมือนเครือของโรงเรียนเครือเซนต์คาเบรียลหรือว่าแบบการไปแข่งนอกโรงเรียนต่างๆก็เลยได้มาเจอกันก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการที่เราได้เล่นดนตรีกับรุ่นพี่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีคู่แข่งเลยเหรอฮะ
จริงๆก็มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็การไปแข่งก็มีคู่แข่งแต่ว่าหมายถึงว่าการเหมือนเล่นดนตรีในโรงเรียนมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วเพราะว่าเรามี
อ๋อ
inspiration หรือว่าการเล่นดนตรีจากหนังเรื่อง Succeed ครับ
อ๋อ
ซึ่งมันทำให้เราอยากมีวงมากๆแล้วก็อยากเล่นดนตรีพอเราดูหนังเรื่องนั้นเนี่ยเราก็อยาก
อยากเป็นอย่างนั้นด้วยอยากมีผลงาน
ใช่อยากเป็นอย่างนั้นอยากแข่ง Hot Wave ด้วยมันเหมือนเป็นหนึ่งในความฝันที่อยู่ดีๆที่เขายกเลิกรายการไปแล้วก็กลับมามีอีกครั้งตอนเราอยู่ม.ปลายเนี่ยมันก็ทำให้เรามี ความสุขแล้วก็มีไฟที่จะแข่งดนตรีมากขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ SuckSeed เลยนะใครน่าจะรู้นะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆที่เป็น inspiration ของเด็ก
เกี่ยวกับดนตรีใช่
นักดนตรีใช่ไหมครับ Final Cut นั้นได้รางวัลอะไรกลับมากับงาน Full Step ตอนประกวด
จริงๆตอนประกวดก็เราทำกันด้วยความสนุกอย่างเดียวไม่คิดว่ามันจะไปไกลหรืออะไรเลยครับแล้วตอนนั้นมันก็เหมือน เราก็เข้ารอบลึก <laughs> ลึกมากๆจนถึงที่3ครับก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ที่ Genie Record กับพี่ๆใช่
ซีนี่เรคคอร์ดแกรมมี่
ใช่ครับ แล้วก็ได้ออกเพลงโชคดีมากๆที่ วงพวกเราเป็นวงที่แบบมีโอกาสที่ดีต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ทำให้เรามีอัลบั้มนะครับแล้วก็ ขายหมดป่ะตอนนั้น อัลบั้มก็ขายหมดครับผม
เนี่ยนะนี่เราคุยกันเบรกแรกก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิกแม็กมีเรื่องราว story เยอะมากแต่วันนี้เราต้องขอบคุณฟีนิกซ์นะครับ ที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมอาหารนานาชาติแล้วก็มี hall คอนเสิร์ตมีทั้งล่าง auditorium ที่เป็นแบบเหมือน theater เล็กๆเก๋ๆนะครับประมาณสัก 200-300 ใคร อยากจัด fan meet อะไรติดต่อได้นะครับแสงสีเสียงครบนะครับเมื่อกี้เราไปดูกันแล้วนะครับอยู่ชั้น 5ได้ครับอ่ะตอนนี้เราขอ เสียงเนี่ยถึงเกริ่นถึงฟีนิกซ์ก่อนนะ <laughs> ขอเสียงพี่หมวยนะครับเป็นฝ่าย marketing นะครับเดี๋ยวให้พี่หมวยเขาแนะนำตัวเองขอเสียงพี่หมวยนะครับคุณหมวยนี่เป็น marketing นะครับอยู่ที่ฟีนิกซ์ให้คุณหมวยแนะนำตัวไหม
สวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ
แนะนำหน่อยครับ
สวัส สวัสดีนะคะชื่อพี่หมวยนะคะ เป็น Head Marketing ของที่เนี่ยค่ะ ฝากฟินิกด้วยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็มีร้านมิชลินอยู่ที่ชั้นเนมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่แวะมาที่ฟินิกขอบคุณค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวมี ได้ครับเดี๋ยวมีของที่ระลึกให้พี่หมวยด้วยเหมือนกันครับ <laughs> อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวรับก่อน
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว
ขอ
ขอทางฝั่งนี้ครับ
อ๋อได้เลยครับ
แฟนด้วยเพราะว่ามันย้อนแสง
แสง
เดี๋ยวใส่ภาพนิ่งนะครับ อ่า นั่งนั่งได้ไหม นั่งเลยก็ได้ เอา นั่งคู่แล้วโอเคเอาแฟนคลับเอาไปด้วยกันไปด้วยกัน สองสามด้วยกันโอเค หนึ่งสองสาม ดีนะครับหนึ่งสอง ขอไลค์หน่อยขอไลค์หน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มโอเคครับอ่ะกล้องอื่น
ข้างหลังด้วยนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวมีของให้พี่หมวยด้วยครับ อ๋อได้เลยครับทางเดิมทางเดิม
หาที่ยืนก็ได้
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาปฏิทินให้คุณหมวยนิดนึง จะได้ถือโชว์เลย
ครับ อ่าเป็นแฟนคลับแล้ว <laughs> แฟนคลับเพิ่มตกมาหนึ่ง ครับ โอเคหนึ่งสองสาม
เช็คถูกก็ฝากที่นี่ไปด้วยนะครับสำหรับใครที่
ครับ
อยาก ขอเสียงตบมือให้กับคุณหมวยด้วยนะครับกับพี่ตาร์คนะครับที่เป็น marketing อยู่ที่นี่นะครับใครที่แบบอยากจะมาชิลๆนะมาทานอาหารยิ่งวันช่วงมาประชุมแล้วก็ทานอาหารในราคาแบบ พิเศษสุดเลยนะครับเรามาคุยเบรกสุดท้ายกันนะฮะเดี๋ยวจะไม่ได้รบกวน
ครับผม
ยังไม่จบยังไม่จบนะครับ แหมนั่งกันชิดเลยนะ
<laughs>
ตอนนี้ พอจบที่ Full Step ปุ๊บเนี่ยตอนนี้
ครับผม
Full Step ก็ยังเดินหน้าอยู่ใช่ไหมหรือยังไงครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ หลังจากพวกเราหมดสัญญาก็ตกลงกับพี่ๆในวงครับว่าอยากจะออกมาหาตัวเองอีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็ คาดว่าเร็วๆนี้สักปีนี้ก็อยากจะกลับมาออกคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้ตามกันอีกนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตยังไงบอก
ยังจะมากันอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นแนวไหนฮะพอบอกรูปแบบ
ก็ เดี๋ยวเราติดตามกันดีกว่าครับ <laughs> เขายังไม่ได้ให้บอกอะไรมา <laughs> ครับผม
อ๋อนะฮะ ภายในปีนี้เนาะ
หวังว่าครับหวังว่าครับ
หวังว่านะครับแล้วก็คิดว่าคงได้เห็นอะไรดีๆของ Micmac นะครับแล้วหลังจากนี้นะครับพอวง
ครับ
Full Step แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอัปเดตนะครับ
ครับผมก็ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ ครับ
ปีอะไรละเห็นได้ข่าวว่าปีใกล้จบแล้ว
ปีสี่ครับกำลังจะจบแล้วครับ
ก็ต้องทำงานแล้วเนาะ
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ออกอัลบั้มตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเต็ม
อันนี้22ครับ
เรียนเร็วนะเรียนเร็วมากนะครับเกรดเฉลี่ยได้ไงคนอยากรู้
อุ้ย
บอกได้บอกได้
อ่าถ้า
เกียรตินิยมไงได้ข่าวอยู่
ครับเกียรตินิยมครับเกียรตินิยม
อันไหนอ่ะเอาแม็กก่อน
อ่ะมิกมิกมิกอ่ะมิก
อันนี้มิก มิก
ก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็3.9บวกบวก
อุ้ยเรียนยังไงวะ เรียนยังไงเนี่ยกระซิบหน่อยได้ป่ะเอาไงเป็นขั้นอันนี้คนไหนคนที่ยังเรียนอยู่ในยกมือสิครับ
อุ้ย
มีไหม
ไม่
บอกเคล็ด
จริงๆเขาเรียนอยู่กันทุกคน
จริงป่ะ
ใช่เขาเรียนอยู่กันทุกคนแต่ว่าเขาไม่ยอมยก
ไม่ยอมยกเหรอ อ๋อ บอกเคล็ดลับหน่อยสิเรียนยังไงให้เก่งเอาแบบสไตล์ มิก
ครับมิกครับ
เอ๋
ก็คือตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้เป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กแต่ว่าด้วยความที่ตอนเด็กๆคุณแม่ก็แบบนี่จำได้เลยว่านั่งหัวโต๊ะแล้วก็มิกแม็กนั่งอย่างนี้ถ้าหลับหรือว่าไม่ตั้งใจก็จะเพี้ย <laughs> แต่ว่าพอโตมาก็ ก็รู้สึกว่ามันก็มีความรับผิดชอบขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเป็นนักดนตรีไปแข่งอะไรด้วยเวลาเรียนแล้วก็น้อยลงอะไรเงี้ยครับทำให้ตอนเรียนเราก็อยากที่จะแบบโฟกัสมันจริงๆรวมถึงตอนขึ้นมหาลัยก็
เบาลงเบาลง
พอมันมีงานอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราอะอยากจะอ่านบทเรียนนั้นไปก่อนพอไปอยู่ในห้องก็เหมือนแค่เอาคำถามที่เราอ่านไปก่อนแล้วสงสัยไปถามเขาเฉย
แปลว่าที่ได้ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะคุณแม่คุณพ่อด้วย
ๆใช่คุณพ่อคุณแม่
ใช่ไหมเหมือนครูใหญ่เนี่ย ประมาณนั้นนะ
<laughs> ดีดีนะใช้คำว่าครูใหญ่
ดุไหม เออนะแม่ครูใหญ่พอเนาะ
<laughs>
นะครับแล้วตอนนี้ก็คือรอกำลังเผยได้ไหมเป็นศิลปินเดี่ยวหรือคู่หรือยังไง
ครับ อ๋อศิลปินคู่ครับ อ่า
นะครับแนวเพลงนะครับก็คงจะเป็นแนวแบบป๊อปนิดนึง
อ่ามาถูกทาง
นะฮะสุดท้ายเลยนะฮะอ่ะสุดท้ายเลยมีใครอยากถามอะไรเพิ่มไหม
<laughs> ครับผม โอ้โห Q&A ครับ
อีกนิดนึงไหมมีไหม
อย่าแย่งครับ
เอาอย่าแย่งกันถาม
อย่าแย่งกันถามไม่เอาอย่าแย่งกันถาม
จะถามตรงนี้ก็ได้หรือจะไปถามตรงโต๊ะนู้นก็ได้นะฮะ
ถามไหมคนนี้ มีแฟนหรือยังอะไรไม่ถามเหรอ <laughs> มีไหม อันนี้ไม่ให้พูดอะไรนี่อยากรู้เองเปล่า
<laughs>
22นะโอ้ยแฟนคลับเต็มเลยนะฮะ
นี่ใช่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่จุฬามีอีกทีไหมมีก่อนมิกเรียนคณะอะไรนะครับ
ครับคณะบัญชีครับเอกการตลาด
โอ้โห จบมาก็เรียกว่าเป็นเจ้าของแบงค์ได้เลย
ว้าวอุ๊ยถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ดีสิครับ
อ๋อนะเปิดแบงค์เลยเปิดแบงค์เลยนะฮะแล้วก็แม็กอะ
เรียนนิเทศครับสาขาการจัดการการสื่อสาร
อ๋อการจัดการก็คือการ management อะไรอย่างนี้จบมามีอยากแบบอนาคตเรามีอนาคตมีแน่ๆมีอนาคตเนี่ยอยากวาดอนาคตเราอยากทำงานอะไรอยากเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรในอนาคต
จริงๆก็ความฝันของ Big Mac จริงๆก็อยากเป็นศิลปินครับ แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เรารักควบคู่ไปกับการบริหารธุรกิจของครอบครัว
แปลว่ายังไม่ทิ้งความฝันถึงแม้เราเรียนจบแล้วเนี่ยปี 4แต่น้องก็ยัง22เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้ประมาณ10-20 ปีอะสบายๆนะยังไม่
จนกว่าจะปวดหลัง ปวดแล้ว
นะครับก็คิดว่ายังไม่ทิ้งความฝัน
<laughs> ใช่ครับ
มิกล่ะครับ
เหมือนกันครับ ก็รู้สึกว่ายังอยากทำดนตรีอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะกลับมาให้ความสุขกับทุกๆคนครับ ทุกๆคนยังอยากได้อยู่ไหมฮะ <laughs> กำลังใจพวกเรา
อยากได้อยู่จริงๆมีคนมาอยากมาอีกเยอะแต่ว่าไล่ๆมากันใช่ไหมครับ
เย้ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็ Happy Chinese Day แล้ว
อ๋อ Chinese New Year
นะครับแต่ว่าเป็นปฏิทิน Calendar คริสต์มาสใช่ไหมอวยพรหน่อย
อ๋อครับ
เอามิก่อน
ครับซินเจียยุ่ยซินนี้ฮวดชัยครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ งานน้อยลงเงินเยอะขึ้นนะครับทุกคน
นะครับงานไม่มีเลยได้ไหมแต่ว่าเงินเยอะได้ไหม
อ๋อ นี่ไง เป็นการเงินแบบอิสระ
โอเค
ใช่ passive income ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม น้องแม็กนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทั้งตรุษจีนนี้แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นสุขภาพแข็งแรงไม่ปวดหลังไม่ปวดคอ แล้วก็
โอ้ตายแล้ว
สุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงด้วยนะครับ
อ๋อเรียกว่าเอาใจแฟนคลับสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวคงไม่ได้มีงานแฟนมีตหรืออะไรเดี๋ยวต้องรอดูความเรียกว่า ชัดเจนก่อนนะครับคงได้เจอกันอีกแบบงานแบบสไตล์อะไรหรือยังไงคงมีแน่นอนนะครับ สักหน่อยไหมร้องสักครึ่งเพลงอะไรใครอยากฟังบ้างทีเนี้ย
อ๋อ งานวันเกิดไงงานวันเกิด
วันเกิดเหรอเมื่อไหร่
มีทุกปีครับมีทุกปีครับ
มีปีนี้วันไหนครับ
อ๋อก็ช่วงใกล้ๆวันเกิดครับโอ้โหแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันไหน
เกิดวันไหนยังไม่รู้หรอ
หมายถึงว่าจัดวันไหนไม่รู้ <laughs> อ๋อเดือนเก้าครับเดือนเก้ากันยาเหมือนทุกปีครับ
อ๋อ เดือนบอกเดือนได้ไหม โอ้อีกนาน สบายสบายเดือน 9ก็คือตรงกับเดือน
เดือนเกิดครับเดือนกันยา
กันยายน
ครับผม
ใครอยากฟังเพลงแบบสั้นๆสักหน่อยไหมเพลงสดไหม
อ่าน้องแม็ก
สักหน่อยไหมว่าร้องแบบดูที่ว่าการเป็นศิลปินเนี่ยร้องแบบ ไม่ต้องมีดนตรีอะร้องแล้วโอเคเปล่าเนี่ย
โยนงานเขาแล้ว
เสียงตบมือหน่อยสิไม่มีเสียงได้ร้องได้ไหมเนี่ยเสียงตบมือหน่อย
อืม
อ่ะอยากฟังเพลงอะไรกันครับทุกๆคน
สดมาก
<laughs> สดจัด
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
อุ๊ยปิดปาก <laughs> อ่าเพลงของตัวเองก็ได้ถ้าไม่ตาย
อยากให้เปิดเพลงไหม
อ่าก็ได้แล้วแต่เลยนะ
ได้
อ่ามีเตรียมเพลงมา
แม็กแม็กทำงานอีกอะ
ร้องไหนก็ มาร้านน้องนิดนึงนะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสได้
ได้เลยครับได้เลยครับ
จัดกันอีกนะครับ เป็นไงถูกใจไหมครับปฏิทินสวยไหม สวยมากเลยนะเก็บเอาไว้ที่หัวเตียงเลยนะแล้วรองว่าเดี๋ยวจะมีกลางคืนจะมีเข้าฝันแล้วบอกหวยด้วย ชอบเลยนะ มีเลขไหมงวดเนี้ย
ครับ
มีเลขไหม
ไม่มีเลขนอกจากเลขวันเกิดด้วย
อ๋อโอเคนะครับ หลังจากนี้ไปก็ปีจบการศึกษาปี 4ประมาณเดือนไหนครับ
จบเดือน 5 ครับแล้วก็รับปริญญาประมาณเดือน
ต้องมีเจอ เดือน 5นี่คือปีนี้เลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อเร็วมากเลยนะครับแล้วก็รับอีกทีเดือน
ช่วงเดือนพฤศจิกครับถ้าเหมือนทุกปี
คงได้เจอกัน
ถ้าเหมือนทุกปีนะครับ
ก็คือจัดที่จุฬา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โหเร็วมากปีนี้เร็วมาก
พี่ไปไหมครับ
ก็ดี
<laughs> ขอบคุณครับ
ไปกันนะครับไหนใครไปบ้าง แน่น่ารักมากเขาเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากเลยเขาไปหลับหรือเปล่าครับ
ครับ
เขาไปหลับหรือเปล่า
อ๋อไม่สิครับเข้าไปตั้งใจ
อ๋อกลับบ้านหรือเปล่า
<laughs>
มีใครอยากถามอะไรหน่อยไหมฮะ มีไหม ไม่มีเลยเหรอครับแฟนคลับกลุ่มนี้ดีเนาะพูดน้อย เราเจอหน้ากันหลายๆคนก็คุ้นๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
จำเพลงนี้ได้นะครับพี่สองครับ
โอ้โห มา ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรทำไมเธอน่ารักขึ้นทุกวัน ว่าจะไม่สนใจแต่พอยิ่งใกล้กันมันยิ่งทำให้รู้สึกหวั่นไหว
แค่มองมาแค่เรามองตาก็พอจะรู้ว่าคิดอะไร ถ้าเธอไม่เลิกมองก็คงต้องลองแล้วไงถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเข้ามา Girl
อย่ามาทำละเลอย่าเกเรรู้ไหมอย่าขยับมาใกล้นะ baby ยังไม่หยุดใช่ไหมเธอจะเอายังไงค่อยๆตัดสินใจนะ shorty I can do all day I can stay all night อย่ามาเล่นกับไฟนะคนดีถ้าไม่หยุดจะได้ไม่หลุดเลยอย่าหาว่าไม่เตือนแล้วรักเลยไม่มีใช่ไหมไม่เคย
ปล่อยให้เหงา
รักแล้วรักสุดไม่มีสะดุดไม่มีหยุด make you say it ooh yeah
ไม่ได้ยินเลย
โอ้อ่ะ
ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
Ooh yeah ooh yeah yeah อย่ามามองตาให้เขินอยากจะบงจะไปน่ารักที่ไหนก็เชิญเลยคนอารมณ์อะไรยิ่งมองเท่าไรยิ่งเพลินยิ้มของคุณคือทำให้ตายทำลายหัวใจผมยับเยินเลยเป็นอะไรมากมายชอบเข้ามาใกล้ให้ใจมันเต้นรัวเข้ามาออดมาออนคุณในก่อนนอนแต่สถานะไม่ชัวร์ลองคิดดูให้ดีฉันทำแบบนี้ระวังจะเข้าตัวชอบมาเล่นที่เปิดใจผมระเมอระวังจะเข้าตัว I can do all day I can stay all night อย่ามาเล่นกับไฟนะคนดีถ้าไม่หยุดจะได้ไม่หลุดเลยหา
ไม่ได้ยินเลยทุกคนขอได้ยินหน่อยได้ไหม
รักแล้วไม่มี ไม่เคยปล่อยให้เหงา รักแล้วรักสุดไม่มีสะดุด
ไม่มีหยุด make you stay
Ooh yeah ooh yeah Ooh yeah ooh yeah อ่ะเป็นพี่แบมให้หน่อยครับ
รู้หรือยัง
นี่มีผมยาว
ไม่ใช่ผม หัวใจมันสั่งว่าให้รัก แต่ไม่ใช่ไม่ห้ามใจ แต่เพราะยิ่งห้ามเท่าไร ทุกทุกห้องหัวใจมันยิ่งเป็นของเธอ รักแล้วรักเลยไม่มีใช่ไหมไม่เคยปล่อยให้เหงา รักแล้วรักสุดไม่มีขอดูมือทุกคนเบาๆหน่อยเร็ว เย้ สวยงามมากครับ Ooh yeah, ooh yeah อุ้ยมีทะเลดาวหนึ่งดวงด้วย Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah มันไปมา ooh yeah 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 unexpected
เย้ สดมาก ลืมเนื้อไปแล้วด้วยซ้ำ
อ๋อที่บอกให้ช่วยกันร้องนี่ก็คือลืม แล้วถ้าเราเปิดเพลงนี้กลอไปทั้งงานเลยจะหลอนกันไหมครับ <laughs> ทุกคนได้ฟังเป็นรอบที่สอง ขอบคุณพี่พลมากครับ เดี๋ยวกลับไปเซ็นปฏิทิน ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ